สวัสดีครับ พบพ้อกันอีกแล้วครับทางช่องทุ่งนาโนนระเบิดครับผม ช่วงเวลายามแลงครับ4 โมงแลงครับวันนี้ บรรยากาศกำลังดีครับพาเจ้าภูระเบิดออกมาต่อคอนแลงนะครับเนาะ ใส่เสร็จเรียบร้อยครับ สภาพไม้ทงไฮทงหน้าครับคู่หวยเนาะครับเนาะ กำลังขันโยนครับ มีนกปลาขันอยู่ตัวหนึ่งเนาะ ขันโยนใส่กันอยู่ครับยังบ่มาดอกเพิ่งใส่นะครับเพิ่งใส่ได้5 นาทีเนาะ ควันแรงครับมื้อนี้กับภูระเบิดเนาะครับเนาะ เอาเดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าสิหมานบ่หมานครับมื้อนี้ ควันแรงครับกับเจ้าภูระเบิดนะครับเนาะไปครับผม ครับผม ตอนนี้ใส่ไปประมาณครึ่งชั่วโมงครับ นกป่าเริ่มขึ้นมาขันเนาะครับเนาะ มีนกป่าขันอยู่3-4ตัวครับรอบๆไป นกต่อนี่ ก็ขันขันหยุดๆครับ เพิ่งออกนะครับเนาะพาออกมาเคาะสนิมครับเจ้าภูระเบิด นกป่าน่าจะขึ้นจากกินครับขึ้นมาขัน2-3ตัวเนาะ4ตัว แต่ยังไม่มีตัวเขาดอกครับ บินตีตะไลวนกันอยู่นะครับเนาะ เอาลุ้นเบิ่งครับยังพอมีเวลาครับผมตอนนี้5 โมงกว่าเนาะ มีนกเขาเถียงบ่ เดี๋ยวครับ ตอนนี้นกป่าตัวหนึ่งเนาะมาขันอยู่ใกล้ๆคนนี่ครับ ตีตะไลขามนกต่อมาเนาะมาจับอยู่ต้นใกล้ๆคนเนี่ยครับผม กำลังเรียกครับ เอาลุ้นเบิ่งครับว่าสิถอยกลับไปคืนบ่ ตีตะไลขามมาครับ ครับผม ตอนนี้นกป่าก็เข้าร่วมต้นแล้วนะครับเนาะ เข้าร่วมต้นคนละฝั่งครับ เจ้าภูระเบิดกำลังเรียกครับผม นกป่าเข้าไปก็คู่ได้สองสามสาวแล้วครับ เจ้าภูระเบิดยังบ่เห็นนะครับเนาะ เข้าคนละข้างครับ เอาลุ้นเบิ่งครับ กำลังดึงกำลังเรียกครับตอนนี้ ครับผม ตอนนี้ก็เอานกลงแล้วนะครับเนาะ ใส่ชั่วโมงกว่า เกือบ 2 ชั่วโมงครับ ตอนนี้ก็ 6 โมงแล้วนะครับเนาะ เริ่มสิมืดแล้วครับผม สรุปมื้อนี้ก็บ่หมานบ่มีแต้มคือเก่าครับ พาเจ้าภูระเบิดออกมาเคาะสนิมนะครับเนาะ มีนกเข้าเถียงตัวหนึ่งครับ เข้าเถียงประมาณ 10 กว่านาทีเนาะ แล้วก็ออกครับผม บ่ยอมเข้าเหยียบพะเนียดนะครับเนาะ เจ้าภูระเบิดก็เฮ็ดเต็มที่ครับมื้อนี้ นกมาสองสามตัว เข้าตัวหนึ่งครับ เคียงเสร็จแล้วก็ออกนะครับเนาะ ออกไล่ตัวแม่ไปครับ ตัวแม่ขันเอิ้นอยู่ทางนอกเนาะ เอา มื้อนี้คงจะมีแค่นี้ครับผม บ่หมานบ่มีแต้มนะครับเนาะ คอยติดตามคลิปหน้า คอนหน้าครับ ไว้เป็นจั่งใด สำหรับมื้อนี้ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำด้วยครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ